ครับสวัสดีครับวันนี้ผู้เฒ่าหาเลาะ ก็จะได้เดินทางมาพาพี่พาน้องมารีวิวโคขุน ซึ่งเป็นโคที่สั่งมาจากเมืองนอก โดยสั่งมาจากประเทศออสเตรเลีย จำนวนแปดสิบตัว งัวชื่อว่างัวแบงกัด แบงกัดสั่งมาจากออสเตรเลีย แปดสิบตัวมูลค่าหกล้านบาทครับซึ่งเป็นงัวที่นำเข้าจากเมืองนอก เอามาไว้ในฟาร์มซึ่งซึ่ง ผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวของเพิ่นแล้วก็ พาไปพูดคุยกับท่านดอกเตอร กิตติพัฒน์ผู้วนาซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเพิ่นครับครับผมเอาพี่น้องตามผมมาครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ฟาร์มของเพิ่น ซึ่งเป็น ฟาร์มใหญ่ ครับ เป็นงัวที่สั่งมาจากนอกมันจะมี ฟาร์มเป็นสองฝั่งครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่คือฝั่ง ซ้ายครับ อ้าวบัดนี้มาฝั่งขวาครับ พี่ครับงัวก็เอามามันก็ สดชื่นดีทุกตัวครับบ่ มีตัวเมียตัวหยัง เป็นงัวที่อุดมสมบูรณ์ ชื่อว่า แบงกัดแองกัดพะนะครับซื้องัวครับถ้าเป็นบอกยากๆซะ นี่แหละครับคืองัวที่นำเขามาจากเมืองนอก ทั้งสองฝั่งเนี่ยครับงัวเพิ่น มีแต่ตัวงามๆสมบูรณ์ครับ เพิ่น เดี๋ยวผมจะถามรายละเอียดจากท่านผอ.เพิ่นว่า งัวเฮานำเขาจังไดเป็นจังได เพิ่นมีวัตถุประสงค์จังไดครับผม
ที่ฉีดมาจากคุณแล้วพวกวัคซีนต่างๆนะครับ แล้วก็ พวกเกี่ยวกับเรื่องของการมันที่เจ็บโตเจ็บคิงมันที่ป่วยที่ไข้เขาที่ฉีดยาแล้วก็เขาขนมานะฮะ
ครับ สำหรับพวกหญ้าพวกอาหารเสริมอาหารยังเฮาเฮาพร้อมมันบ่ครับ
เอ่อก่อนเฮาที่ เอางัวมาลงเนี่ยเฮาไปสั่งงัวอยู่ประมาณสามสี่เดือน งัวจะได้มาฮอดแล้วที่นี่ในช่วงนั้นเฮาปลูกหญ้า
อ๋อ
ปลูกหญ้าพวกแพงโกลาพวกหญ้าหวานหญ้า อ่าเนเปีย
แสดงว่า
ประมาณ สามสิบสี่สิบไร่
พวกวัตถุดิบพวกหญ้าเพียงเฮาพร้อมหมดแล้วบ่ครับ
ครับฟางเฮาก็สั่งอัดเฮาก็มาเก็บสต็อกไว้สร้างโรงเรือนไว้เนี่ยโรงเรือนกำลังสิสร้างนี่ก็หมายความว่าเฮาสิเอาฟางที่เฮาซื้อสต็อกไว้แล้วเนี่ยเฮาก็เอาเข้ามาเก็บไว้นี่เพื่อสิเอามาผสมกับอาหารข้น
อาหารข้น
ครับก็พวกมากก็เป็นพวกมันเส้นมันยีสต์พวกยีสต์พวกนี้แหละครับ
อีกเทื่อนึง เลี้ยงแล้วนี่เขาจำหน่ายให้บริษัทเขาหรือจำหน่ายให้บุคคลทั่วไปครับ
ได้ทั่วไปก็ได้แล้วก็ทั้ง
อ๋อ
ฟาร์มที่เขาเป็นผู้ประสานงานเอางัวเขามาให้นี่ก็เขาก็รับซื้อให้กันครับ
เขาก็รับซื้อขึ้นด้วยกัน
อ่าตัวผู้เนี่ยเขาก็จะเอาไปเลี้ยงขุนหรือเอาไปเป็นพอพันธุ์ตัวใดที่มีราคา
แต่บ่กีดกันสำหรับผู้ใดอยากมาซื้อไปเลี้ยง
ครับจองต้องจองนี่กัน
ต้องจองคือกันโอ
<laughs> คือ้ตอนนี้นี่อ่ายี่สิบกว่าโตที่มันติดอยู่เนี่ย
คนจองแล้ว
อ่าก็เริ่มเริ่มสร้างจองแล้วครับ
ฟังเด้อพี่น้องฟังเด้อบัดนี้ครับเพราะว่างัว เอามางัวแบงกัสเอามาจากออสเตรเลียนี่ ต้องมีการจองครับบ่แม่นสิมาอยากได้มาเอาเลยครับเพราะมันมีคิวจอง
เพราะปีนึงมันเกิดแค่แปดสิบตัวหนึ่ง
ปีนี้มันเกิดแค่แปดสิบตัวแล้วนี่
แม่มีแปด
ยี่สิบเอ็ดคนที่มาจองกันครับเพราะมันติดมาในท้องมาจาก เมียงนอกครับเป็นงัวเมียงนอกนี่ครับที่ติดซึ่งในที่มาซื้อตอนนี้คือได้งัวเมียงนอก
ครับ
พอผสมมาจากเมียงนอกเอ่อแม่นบ่ครับ
อ่าครับผม
เอ่อ
อ่ามันถูกผสมพันธุ์ไหมเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นเลือดเลือดร้อยครับเลือดเต็ม
เลือดร้อยเลือดเต็มร้อย
ครับเลือดเต็ม
อืม
มันเป็นพันธุ์สายพันธุ์โดยตรงของมัน ครับผมก็ส่งเสริมเรื่องการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมั่นน่ะเป็น
นี่แหละครับเศรษฐกิจพอเพียงบ้านดอนมันต้นเจ้าต้นต้นตรับเพิ่นอยู่นี่ครับ
อ่า อ่าผมเป็นเอ่อเริ่มต้นเลยล่ะเริ่มต้นตั้งแต่บ่ทันได้อหย่างเลย
แต่มันเริ่มต้นเลยครับ บัดนี้เพิ่นเลยสิมาลงของเจ้าของเอง
อ่าก็เลยมาเฮ็ดเป็นหลักษณะคือคือคือต่อไปเนี่ยเราต้องขยายให้มันเป็นธุรกิจให้ได้แต่กับเป็นขั้วโลกตัวนี้คือเรื่องสำคัญที่สุดที่เฮา
อ๋อคั่วอาหารโลก
อ่าเพราะนั้นเราต้องเฮ็ดเพื่อที่สิ ให้มันเป็นต้นแบบไว้นะนอกจากเขาสิพ่ออยู่พ่อกินแล้วเขาไม่ตรงนี้
โอ้ท่าน ท่านพ่อมองการไกลขนาดอ๋อ
ครับมันต้องมองการไกลครับตอนนี้นี่กำลังเชื่อมโยงครับอ่ากลุ่มงัว แล้วรัฐบาลกำลังส่งเสริมเนี่ยครับ
นี่แหละครับถือกล้องเลยครับ
กลุ่มใหญ่ญี่ปุ่นเนี่ยสั่งเนื้องัวจากประเทศไทยเนี่ย <coughs> บ่แม่นหน่อยๆที่เขาสิเตรียมการ อ่าที่เฮ็ดกีฬาโอลิมปิกเนี่ย ซึ่งปีหน้าเนี่ยเขา
อ๋อปีหน้าโอลิมปิก
อ่าปีหน้านี่ตอนนี้เขาย่นเขามาเป็นปีหน้า
อ๋อเออ
ที่เขาส่งออกง่ายที่สุด มื้อนี้ตอนบ่ายเขาสิมาเบิ่งงานครับจาก ฟาร์ม อ่าของบาเกียว
มาของเฮานี่บ่ครับ
ครับ อ่าเขามาทำ เอ็ม โอ ยู กับงัวนมบ้านสีสุขอำเภอกันทรวิชัยเฮานี่
โอ้
ตกลงว่าเขาสิเอาพอพันธุ์ บาเกียวเนี่ยมาผสมกับงัวนม ลูกมันออกมาที่เป็นตัวผู้เนี่ยให้เจ้าสิรับ
อืม
ซื้อเป็นงัวขุน เป็นงัวขุนทรงให้เจ้าส่งออกญี่ปุ่นครับเป็นเป็นศูนย์ร่วมงัวที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฮา
อ๋อ ครับผม
นะที่ที่มาเบิ่งงานมื้อนี้ให้เจ้าสิแวะมาเบิ่งครับผม
ครับ โอ้ครับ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 
เลยนัดกันไว้ครับท่านดรสิทธิศักดิ์รองศาสตราจารย์ดรสิทธิศักดิ์คำผานะครับตรงบ่ายก็จะได้เตรียมรับพอเฮาเพิ่งลงงัวเมื่อวานนี่เพิ่น
แม่นผมเห็นแล้วเมื่อวานผม
ได้ยินข่าวเพิ่นก็ลงมา <laughs> เพิ่นก็เลย
ผมคันเป็นผมบ่ข้าไปฝึกผมก็มาเบิ่งมาเอาลงเอาหยังพุ่นแล้ว
อ๋อครับครับเป็นหยังเขาก็มีภาพมีหยังให้นำอยู่ครับ
ผมจะมาเบิ่งตัวนั้น ครับผมครับผมครับ
ผมไปเดือน กุมภา
กุมภาปีน้ำเฮานี่บ่ครับ
ไปสั่งซื้อครับผมไปไปสั่งปีเดือนกุมภา
ปีหกสามนี่ กุมภาเนาะครับ
ไปสั่งซื้อเดือนกุมภามีนาเมษาสี่เดือนไม่ได้ไหม
สี่เดือนได้
ครับ
แต่ช่วงนั้นผมว่าได้ยินสิมากกว่ามันติดโควิดแม่นบ่ครับ
ครับติดโควิดมันเลยมาซาเพราะเขาก็
เอ่อ
มามาทางเรือ
มาทางเรือ
มันได้มาทางเรือเหตุผลที่มาทางเรือก็เพราะว่ามันมันเกิดช่วงเวลานำ
อืม
แล้วก็
เฮาเฮาไปซื้อ
ประหยัดในเรื่องค่าใช้จ่าย
ซื้อ งัวพันธุ์
แบรงกัส
แบงกัส
นั่นนะครับแบรงกัส
เออ
ภาษาอังกฤษตัวทั้งเทิงครับ
แบงกัส อืมแล้วก็ เป็นงัวที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียเนาะ
ออสเตรเลียโดยตรงเลยครับ
อืมเฮาก็สั่งมาแปดสิบตัว
ครับมันมีทะเบียนอยู่พุ่นเฮาเปิดเว็บเปิดหยังหัวจักเลยว่างัวมันมาจากไสจากไสจากไส สายพันธุ์ใด
มูลค่าหกล้าน
ครับผม
แล้วก็สิมีพ่อพันธุ์มาอีก
พ่อพันธุ์มาอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งมูลค่าของพ่อพันธุ์
หกแสนครับผม
หกแสน
ครับ
แล้วก็ที่เอามานี่ได้ยินว่ามันติดท้องมีลูกเมื่อนำแม่นบ่ครับ
อ่าติด ติดลูกมานำอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ที่ผู้ที่ให้เจ้านำเขามาให้เนี่ยเขาบอก
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
ยี่สิบกว่าตัวก็มีพี่น้องเขามาจองแล้ว
<laughs> จองขึ้นแต่ตอบก็จองแล้ว
คือคือ
ไอ้จอง
มันนั่นก็มีพี่น้องเขามาจองไว้แล้วก็ว่า
ครับหลายคนก็เริ่มจองในไทยบ้านเฮาเนี่ยแหละคนละตัวสองตัวสาม
การเลี้ยงนี่เฮาบ่ได้เน้นส่งแต่บริษัทแต่พี่น้องจะ
ทั่วไปครับ
ทั่วไปพี่น้องจะได้ก็
ขายพันธุ์อ่าอยากได้ตัวแม่อ่าให้ต้องจอง
ให้มาติดต่อ ต้องมาจอง
ตัวผู้นี่สิเอาไว้ถ้าเป็นงัวขุนหรือเป็นงัวพอพันธุ์ขยายต่อไป
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับ
หมายถึงว่าตัวเมียนี่สิให้พี่น้องไป
อ่าเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์แต่ว่าตัวผู้
ครับ
จะได้
ครับ
ขุนเป็นโคเนื้อ
อ่าเป็นเป็นเป็นโคเนื้อเป็นพอพันธุ์
อืม
ตัวใดมันลักษณะดีเฮาก็เอาไว้เป็นพอพันธุ์
อืม
เพื่อขยาย ฐานการผลิตจังจังผมบอกให้ฟังตัวแรกแหละอุดมการณ์คือแนวคิดก็คือเฮาต้องขยายให้พี่น้องซอยกันเลี้ยง
แม่น
ให้พี่น้องซอยมีรายได้
ครับ บัดนี้ท่านด็อกเตอร์จิตรพัฒน์เพิ่นบอกว่า พี่น้องเฮา พื้นที่ว่างเปล่าเนาะ
แมนที่ปลูกเขานี่ให้ปลูกหญ้า
เออ ปลูกหญ้าแซมเข้าไป
กิโลละสามบาทถึงห้าบาท
เอามาขายให้ฟาร์ม ด็อกเตอร์จิตรพัฒน์ผู้ว่าหน้าเฮานี่ครับ
ครับ ครับการขายไปจำราคาตามท้องตลาดเท่านี่แหละ
ขาย ขายขายไปคือ
เบิ่ง อืม
ไม่ได้ขายประจำครับบ่มีตกงานครับนี่คือเอามายามไหนรับซื้อยามนั้น
อ่า อ่า ครับพี่น้องงัวเลี้ยงงัวแล้วก็คันผู้ใดเลี้ยงหน่อยก็เอาไปปลูกเอามาซื้อพันธุ์ไปปลูก
เออ
ผู้ใดฟาร์มใหญ่ที่ปลูกบ่ได้เฮาก็ให้พี่น้องที่มีพื้นที่ที่พ่อปลูกนี่ปลูกแล้วก็เอาไปส่งให้
เดี๋ยวนี้หญ้าที่เราปลูกไว้นี่เฮาพอเพียงอยู่บ่แต่ ในอนาคตข้างหน้าเฮาอาจสิได้ต้องหาเสริม
ช่วงนี้นี่ช่วงนี้อาจสิบ่ทันได้พอเพราะว่ามัน มันดูแลยากจักหน่อยหนึ่งโดยเฉพาะพวก้หญ้าเนเปียพวกหญ้าหวานเนี่ยมันช่วงสองเดือนสามสองเดือนก็กว่าๆจังซี่นะครับจะค่อยตัด
โอ
แต่ว่าหญ้าที่ต้องการอยากให้ปลูกนี่คือแพงโกลาเอ้ยบ่แม่น
แพงโกล่าเป็นพวกนั้น
อ่าอ่าบ่แม่นเอ้ยแม่นแม่นแพงโกลาครับผม เพื่อเฮาตัดเป็นหญ้าแห้งได้อัดก้อนคือเฟี้ยงนี่ไหมครับ
อ๋ออัดก้อนได้ อัดก้อนได้
แล้วก็คุณค่าอาหารมันก็มีอยู่สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าสิบสองเปอร์เซ็นต์อย่างหน่อยมันเถาะ
ครับ
แล้วก็มันก็เฮ็ดให้งัวนี่มีความสมบูรณ์ อย่างงัวแม่พันธุ์นี่เลี้ยงบ่ยากเด้หลักการของมันอีหลีก็คือคันมีหญ้าแห้งให้กินนี่กับหญ้าสดให้กินหน้านี่นี่มันหญ้าสดมันหลายเนาะ
แม่นหญ้านี่หญ้านี่เฮา
นะครับเฮา เฮาเฮาบ่จำเป็นต้องซื้อเฮาก็เอาหญ้าเฮานี่มาให้มันกินแต่ว่าหญ้าแห้งเนี่ยเฟี้ยงแห้งเนี่ย
เออ เออ
เฮาจำเป็นเลยล่ะ
อืม
ที่ต้องสต็อกไว้
แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี่หญ้าสดเฮาเฮาบ่มีปัญหา
นี่ล่ะ เฮาซื้อเฮาซื้อหญ้าแห้ง
เฮาซื้อหญ้าแห้ง
นั่นครับ
ไว้
หญ้าแห้งเฟี้ยงแห้งเพราะนั้นพี่น้องเฮ็ดเฟี้ยงหญ้าแห้งเฟี้ยงแห้งไปได้เลย
อืม
ขายได้ นะครับ
ครับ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 โอเคครับ
เดี๋ยวนี้นี่หญ้าหาซื้อยากพวกเราผมไปซื้ออยู่เครื่องในพุ่นน่ะ
โอ
มาเป็นพันธุ์มาปลูกอยู่เลยนี่หญ้าแพงโกลา
้ เฮาเฮาไปเอา เพาะพันธุ์หญ้าเอาพันธุ์หญ้ามาเพาะพี่มาเพาะเฮาเฮามาปลูกเฮา
มาปลูกอ่ามาปลูกไว้เพื่อที่ขยายพันธุ์อีกเขาซื้อมาหลายไว้ผมซื้อมาสามสี่ตันละสี่ตันห้าตันแล้วตอน
ครับผม
ตันหนึ่งก็ได้ประมาณสามไร่
อืม
อ่าสองไร่สามไร่นะคันปลูกที่แน่ก็สองไร่
ครับ
สามไร่นะครับ
ก็ขอย้ำนิดนึงครับคือพี่น้องเฮาที่มีที่รกร้างกับปลูกหญ้านำมาขายให้ท่านผอ
ครับครับได้ครับมามาเลยมาคุยกัน
นำมาเลยครับ มาคุยกันสิ
อ่า
สิส่งเป็นอาทิตย์ส่งเป็นวันส่งเป็นมื้อ
อ่าอ่าอ่าเข้ามาสลับกันก็ได้อาทิตย์เพราะว่ามันมันตัดอ่านี่มันประมาณยี่สิบมือตัดได้
เออตัดมาครับ เออสลับ เออมันก็สิปง
มันเร็วตัดได้เร็วเด้
เออ เออ
ยี่สิบมือตัดได้มันก็คือเด้เปียกับพวกหญ้าหวานพวกมันมันสองเดือนผมไม่เคยตัดได้
อืม ครับ
เดือนสองเดือน
ก็ฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ใดอยากมาเลี้ยงงัว
เดือนกว่า
แบ่งกัดนี่ก็ให้มาติดต่อ
อ่าจองจองมาจองไว้จองไว้ครับต้องจอง
มาจอง มาต้องมาจองครับ ครับผม